สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ซึ่งอันนี้คือมันไม่ใช่ Minecraft ที่เป็นแบบเสียเงินนะ โอ้ยแหลก อันนี้มันเป็น Minecraft แบบ รุ่นทดลองที่เขาใช้ฟรี เอ้า อะไร ขุดไม้ก่อน โอ้ย ได้ไม้มาแล้ว ตัดต้นไม้อีก ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ไบโอม ไม่รู้จักไบโอมอะไรเลย มา ได้มาแล้ว ต่อไป ครับ โต๊ะครับ ต่อไป อ่ะ โอเค ผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็คือสิ่งแรกที่ผมได้มาก็คือเมล็ดธัญพืช ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกอะ อย่างที่สองที่ผมได้มาก็คือนกแก้ว คือผมได้นกแก้วก่อนไม้ โอเค วางโต๊ะครับไว้ตรงนี้ ไปตัดไม้ก่อน โอเค ได้ละ ต่อไปครับ ไม้ เอาสักประมาณนี้ ครับ สติ๊ก หนึ่ง สอง ให้มันนับเป็น4อันเลยนี่นะ โอเค ต่อไป ครับ ดาบ แล้วก็ pickaxe แล้วก็ขวาน มา เอาไปตัดไม้ เดี๋ยวต้องไปขนย้ายโต๊ะครับ ต้องไปหาไบโอม อื่นที่ไม่ใช่ไบโอมนี้ ต้องการไบโอมที่มีนกแก้ว เพราะว่าผมอยากได้นกแก้ว มาไว้เหมือนเดิม อันนี้ไม่ใช่ โอ้ย เดี๋ยว ทำไมแหลกจัง อันนี้อยู่กลางเกาะแล้วเนี่ย อยู่กลางเกาะหรือ อุ้ย เกือบตก ลืมไปว่าไม่ได้เล่นแบบ ไกด์ ตีที่เราตาย ขวานมันแรงกว่าดาบอีก ไก่ กินไม่ได้ กินไก่ยังไง สงสัยต้องเผาก่อน เฮ้ย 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 อู้ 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 โอ้ย แหลก อย่าเจอ ซอมบี้นะ เดี๋ยว ขุดหินก่อน ตอนนี้คือสิ่งที่ไม่อยากเจอที่สุดก็คือครีปเปอร์ ตอนนี้ยังไม่วางเตียงด้วยซ้ำ โอเค โอเค มีทางขึ้นอยู่ ขึ้นไปก่อน รีบขึ้นไปก่อนที่จะมีครีปเปอร์มาระเบิดเนี่ย มี EXP ด้วย โอเค ตรงนี้ทางขึ้น เอา ขุดก่อนเลย มีไก่อยู่ ฆ่าไก่เพิ่มดีกว่า โอ้ย กดไม่โดน ตีไม่โดน ตาย ต้องการแกะเพราะว่าจะเอามาขัด ที่นอน เดี๋ยวแกะอยู่ไหน นั่นใช่ไหม อ้อ นั่นไง แกะน้ำตาลด้วย มา แกะ แต่ผมว่าผมเอาฟักทองไปด้วยดีกว่า มีวัว มีแกะ เฮ้ย จะหนีไปไหน ได้ขนแกะมาแล้ว แล้วก็ได้เนื้อแกะด้วย วัวมา เฮ้ย มีม้าด้วย หรือว่าผมจะจับม้าดีเนี่ย โอ้ย แหลก โอ้ย เฮ้ย วัว วัว กระโดดตี เอ้า ไม่โดน กระโดดตี โอ้ย ไม่โดดเฉย กระโดดตี ตายแล้ว กระโดดตีเพื่อเพิ่ม damage ตรงนี้มีม้าด้วย หาแกะเพิ่มอีก2ตัว นั่นไง เจอละ ใช้ขวานดีกว่าจะได้ damage แรง อู้ 2ตัวด้วย ตายไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง เฮ้ย มานี่ เฮ้ย ได้มาละ ต่อไปครับที่นอน เอาไม้ก่อน แล้วก็ เอา ขนแกะ แกะดำหนึ่ง ขนแกะขาว 2เอ๊ะ เดี๋ยว ลืมไปว่า มันมีบอกให้คราฟอยู่นี่นะ อ๋อ มันต้องแยกขนด้วย โอเค หาแกะขาวอีกตัว เจอแต่วัว เฮ้ย ผมว่าผมต้องคราฟเตาเผาก่อนดีกว่าเนี่ย โต๊ะคราฟ เฮ้ย ไม่ได้จะคราฟ ครับ เตาเผา มา โอ้ มืดแล้ว นั่นไงแกะ เอาเนื้อ เอ้ย ไม่ใช่เนื้อ เอาขนมา อย่าหนี ตีไม่โดด ได้มาแล้ว เร็วเลยโห รีบครับก่อนจะมืด ครับ โอเค มืดแล้ว นอน เย่ ผ่านคืนแรกไปได้แบบสบายอยู่ เป็นครั้งแรกที่เล่นโหมด Survival ผมว่าผมต้องการสร้างบ้าน แกะ เอ๊ะ ผมกินอาหารก่อนดีกว่า เตาเผา เอามาแทนไม้สติ๊ก เตาเผาวาง นี่ไง เนื้อไก่ แล้วก็ เอาขนแกะสีน้ำตาลไปได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ ไม้ รอ โอเค ได้แล้วอันหนึ่ง กินยังไงเนี่ย อ๋อ นี่กดค้าง ยำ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  เอ๊ะ ผมว่าผมต้องการสร้างบ้าน เดี๋ยวผมว่าตัดไปตอนสร้างบ้านเสร็จเลยดีกว่า โอเค เสร็จแล้วบ้านของผม ทำมาแป๊บเดียว บ้านสไตล์โมเดิร์น แต่มันก็ไม่ได้โมเดิร์นมากนะ เอ๊ะ เดี๋ยว หรือว่าผมนึกว่าลืมปูหลังคา โอเค งั้น ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย ผมจะฆ่ามันดีไหม มานี่ มานี่ อือ ตีไม่โดน เฮ้ย จะไปไหน นี่ เฮ้ย ตีไม่โดนเลย ตีไม่ได้เหรอ โอ้ ที่ต้องตีเพราะว่าอยากได้เลเวลนะ โอเค บ๊ายบาย